คุณสุเทพอู่อ้นครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสุเทพ อู่อ้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนแรงงานมีเรื่องหารือกับท่านประธานสองเรื่องครับ เรื่องแรกก็คือปรึกษาหารือไปยังกระทรวงสาธารณสุขมาตรการตรวจโควิดไม่ทั่วถึงข้อมูลจากเครือข่ายแรงงานในพื้นที่แจ้งมาว่ามีการตรวจเฉพาะแรงงานที่ถูกต้องที่มีเอกสาร และแรงงานที่ไม่ถูกต้องนั้นไม่ได้ออกมาตรวจยิ่งมีคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีจะปิดโรงงานยิ่งทำให้แรงงานไม่กล้าออกมาตรวจดังนั้นนะครับไม่มีห้องควบคุมความดันลบในการตรวจและการเตรียมความพร้อมโรงพยาบาลสนามให้กับผู้ที่ตรวจพบก็ยังไม่มีการตรวจต้องมีการบูรณาการข้อมูลร่วมกันของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่จะเอาแรงงานที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาบนดินร่วมกับกระทรวงแรงงานนี่คือเป็นสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นถือวิกฤตเป็นโอกาสในการดำเนินการเกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติครับ สองปรึกษาหารือไปยัง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จากการดำเนินการนะครับที่มีการตรวจแรงงานข้ามชาติปล่อยปละละเลยทำให้มีแรงงานข้ามชาติเข้ามาในประเทศไทย และที่สำคัญนะครับมีการตรวจพบและยังมีการปล่อยปละละเลยให้มีการขนแรงงานออกไปนอกพื้นที่ซึ่งไม่มีมาตรการควบคุมที่ผ่านมาถือได้ว่าเป็นการทำงานที่หละหลวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติการตรวจด่านสกัดต่างๆไม่มีการดำเนินการดังนั้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการโดยเฉพาะนะครับที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเกี่ยวกับหน่วยความหน่วยงานความมั่นคงควรลงพื้นที่เข้าไปทำงานร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดในการดำเนินการในครั้งนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความอุ่นใจและเฉพาะพี่น้องแรงงานข้ามชาติพี่น้องแรงงานไทยได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงเท่าเทียมเป็นธรรมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับต่อไป